บ่กลับ บ่กลับก็ได้ กลับบ้านก็บ่กลับอีหลาสิไปไส หือ อีหลาสิไปไสเกาะ หืออีหลาสิไปไสเกาะกลับบ้านก็บ่กลับเนี่ย เอาบ่กลับบ้านก็ย่างมาเรื่อยๆ <laughs> น่ารักจังเลย
มัน
บ่เบิ่งบ่เบิ่งบ่เบิ่ง บ่เบิ่งดอก หืม ไปไสเกาะ ไปหาติ๊กโอ้ยสุดยอดไปหาติ๊กโอ้ยแม่ติ๊กคิดฮอดแท้ๆเลยแบบนี้ <laughs> ก็บ่ขี่รถไปหาติ๊กอะ ย่างมันได้ฮอดง่ายเด้อ กลับบ้านไปขี่รถปะกลับบ้านไปเอารถก่อนปะ
ไม่
ว้าย <laughs> มันได้ฮอดง่ายเด้อสนะมันบ่ฮอดง่ายเด้อเนี่ย กลับกลับบ้านไปเอารถเฮาก่อน ไปขี่รถไปค่อยคราวเดียว ย่างมันบ่ฮอดง่ายเดียว มันได้ฮอดมื้ออื่นพุ่นแล้วเนี่ย ไปว่าซั่นน่ะไปขี่รถนำอ้ายน่ะ ขี่รถนำอ้ายบ่ป้าสิโบกให้ หึขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปนำอ้ายบ่ป้าสิโบกมอเตอร์ไซค์ให้ ไปบ่ ไปหาติ๊กขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปนำอ้ายเด้อ ไปบ่ ย่างมันเมื่อยแหมกลับไปเอารถเฮาก่อนปะ กลับบ้านไปเอารถเฮาก่อนปะเอาเออบ่เอาก็ได้บ่เอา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 เดี๋ยวดอกไม้บ่ดอกไม้บ่ไปเดี๋ยวดอกไม้ให้ไปเดี๋ยวดอกหญ้าให้เบิ่ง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  อ่ะ อือ <laughs> ไป ย่าง <laughs> มามา